รัฐทำอะไรอ่ะ
จะกดปุ่มปิดฝาท้ายพี่อาร์ตปิดไม่ถึง
โอ้ยมันมีวิธีแก้ไข วิธีทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับชวบก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้เซลอาร์ตจะมาสาธิตการเซตระดับของประตูฝาท้าย Fortuner สำหรับหลาย ๆ คนนะครับ ที่มีส่วนสูงน้อย ๆ จะใช้ standard เลยก็ไม่ได้นะครับทำยังไงมาดูกันเลย มาที่ปุ่มเลยนะครับ ตรงนี้ เราอยากจะเซตเท่าไหร่นะครับ เรากดให้เขาลงมาตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วกดหยุดหนึ่งครั้งนะครับ เราต้องการเซตให้ความสูงของตัวฝาท้ายอยู่แค่นี้ หลังจากนั้นให้เราทำการกดค้างไว้ พอมีเสียงสัญญาณดังขึ้นมาประมาณ 4 ครั้ง ให้เราลองกดปิดดูนะครับ และหลังจากนั้นให้เราลองเปิดดูใหม่ มาเปิดดูกันเลยครับ ตอนนี้ฝาท้ายก็อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเซตแล้ว แล้วถ้าคนใช้ตัวสูงกว่านี้ล่ะ แล้วต้องการกลับให้เป็นมาตรฐานเดิมทำยังไง มาดูกันเลยนะครับ กลับมาที่ปุ่มเดิมเลยทำการกดค้างไว้ จะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นประมาณ 4 ครั้ง กดค้างต่อไป จะมีดังขึ้นอีก 2 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นกดปิดนะครับทำการเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อดูระยะความสูงของเขานะครับ เห็นไหมล่ะครับ แค่นี้ก็กลับมาสู่ standard ที่โรงงานตั้งค่ามา trick เล็กๆน้อยๆจากเซลอาร์ตวันนี้แค่นี้นะครับ